สวัสดีครับฮวงจุ้ยบายณรงค์วันนี้ มาบอก 6 ขั้นตอนจัดบ้านรับความโชคดีปีใหม่ หลักวิชาฮวงจุ้ย ถือว่าเมื่อกาลเวลาผ่านพ้นไป สิ่งเก่าผ่านพ้นไป สิ่งใหม่เข้ามาแทนที่ เมื่อเริ่มเข้าปีใหม่ ทั้งปีใหม่สากล และตรุษจีน ถือเป็นเทศกาลเริ่มต้นสิ่งดีสิ่งใหม่ หลักวิชาฮวงจุ้ย แนะนำให้ทำฮวงจุ้ยของบ้านให้ดี ด้วยการทำความสะอาด ทิ้งของที่ไม่ได้ใช้ ซ่อมแซมของชำรุดเสียหาย ซื้อของใหม่เข้าบ้าน เพื่อสร้างพลังที่ดีที่เป็นมงคล เสริมสร้างให้เกิดความโชคดี โดยก่อนถึงวันเริ่มปีใหม่นี้ หรือวันตรุษจีน หลักฮวงจุ้ยแนะนำให้ทำ6ขั้นตอนดังนี้ 1. ทำความสะอาดบ้าน และจัดบ้านที่รกให้เป็นระเบียบ แนะนำว่าการเก็บบ้าน กวาดบ้านให้สะอาด จะเป็นการปัดสิ่งไม่ดีออกไป และเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เข้ามา โดยเฉพาะบริเวณลานหน้าบ้าน ประตูบ้าน ต้องเปิดโล่งสะอาด เพราะหน้าบ้านซึ่งเป็นพื้นที่แรกที่พลังกระแสชี่ แห่งความโชคดีจะเข้ามาเยือน เปรียบเหมือนปากพลังที่ต้อนรับสิ่งดีๆ โอกาสโชคลาภเงินทองให้เข้ามาภายในบ้าน ขั้นตอนที่ 2 การปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน เครื่องใช้ตลอดเฟอร์นิเจอร์ที่ชำรุดเสียหาย หรือขจัดของเก่าเก็บที่ไม่ได้ใช้ ตามหลักฮวงจุ้ยถือว่า ของชำรุดไม่สมบูรณ์นำพลังที่ไม่ดีมาให้คนในบ้าน ดังนั้นก่อนทำเคล็ดเรียกโชค ต้องจัดการของชำรุดเสียหายนี้ก่อน สิ่งใดที่เห็นว่าซ่อมแซมให้กลับคืนดีได้ ก็ควรทำการซ่อม ส่วนสิ่งใดที่ชำรุดแล้วซ่อมไม่ได้ก็ควรทิ้งไป เช่นจานชามที่บิ่นชำรุดเสียหาย ของเก่าที่เก็บไว้เผื่อใช้ ถ้าผ่านมา1 ปีแล้ว ยังไม่ได้ใช้ก็ควรทิ้งไปครับ หลักฮวงจุ้ยเปรียบเปยเอาไว้ว่า ของเก่าไม่ไปของใหม่ไม่มา ขั้นตอนที่ 3 ตรวจสอบดูแลพลังหยางภายในบ้าน คือการดูแลการเคลื่อนตัวของพลัง ตามหลักฮวงจุ้ย บ้านที่วางเฟอร์นิเจอร์หรือข้าวของเครื่องใช้ เอาไว้อย่างละเกะละกะ จนทางเดินเหลือน้อย ซึ่งเป็นการกีดขวางพลังหยางภายในบ้าน ถ้าวางของไว้บนพื้น ควรเก็บเข้าชั้นเข้าตู้ให้ดี โดยเฉพาะการวางของเกะกะที่ขั้นบันได จะส่งผลเสียต่อเด็กๆด้วย และพลังหยางอีกอย่างหนึ่งที่ต้องดูแลคือ การดูแลหลอดไฟให้สว่าง อย่าให้ชำรุดเสียหาย ไฟดวงไหนที่ไม่ติดก็ควรเปลี่ยนและควรซ่อมแซมให้ดี ขั้นตอนที่ 4 การดูแลทำความสะอาดหิ้งพระศาลเจ้าที่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน หิ้งพระศาลเจ้าที่ตี่จูเอี๊ยะศาลพระภูมิ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ จะทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองคนในบ้าน และช่วยเรียกโชคให้ด้วย ดังนั้นในยามปกติก็ควรดูแลทำความสะอาดให้ดี และเมื่อใกล้สิ้นปีก็ควรทำความสะอาดใหญ่ โดยการปัดกวาด เช็ดถู เปลี่ยนดอกไม้กิมฮวย หรือผ้าแดงที่กระถางธูป 5. ล้างพลังอัปมงคล หลักวิชาฮวงจุ้ย แนะนำให้ทำการล้างพลังอัปมงคล ที่ตกค้างอยู่ภายในบ้าน โดยการใช้กำยาน ใช้ธูปหอม จุดเพื่อไล่พลัง หรือเปิดบทสวดวัชรยานทำนองทิเบต แล้วให้เปิดหน้าต่างเพื่อรับลมและระบายอากาศ เพื่อขับสลายพลังแฝงที่อยู่ภายในบ้าน 6. วางเคล็ดวัตถุที่มีความหมายมงคล เพื่อกระตุ้นโชค หลักฮวงจุ้ยแนะนำให้ตกแต่งบ้านให้สวยงามต้อนรับเทศกาลปีใหม่และตรุษจีน ด้วยการวางเคล็ดวัตถุหรือของตกแต่งที่มีความสวยงาม เป็นตัวแทนของเงินทองและความโชคดี เช่นต้นไม้จุยเจีย หรือต้นไม้หยกก้อนทอง หรือติดตุ้ยเลี้ยงคำมงคลที่เป็นภาษาจีนเอาไว้ภายในบ้าน เปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของการต้อนรับสิ่งดีๆในปีใหม่ โดยเคล็ดวัตถุที่ใช้ในการต้อนรับโชค นิยมวางเอาไว้ภายในห้องรับแขก หรือตำแหน่งที่มองเห็นเมื่อเข้ามาจากประตูหน้า แล้วมองเห็นได้อย่างชัดเจน และควรเปลี่ยนพรมเช็ดเท้าที่โถงหน้าประตูเสียใหม่ ส่วนภายนอกนิยมติดโคมไฟที่เรียกว่าเต็งลังเพื่อเสริมความเป็นมงคลให้กับโถงหน้าบ้าน เพื่อการต้อนรับโชคได้ดียิ่งขึ้น เคล็ดลับสำคัญเพื่อกระตุ้นความโชคดี หลักฮวงจุ้ยแนะนำให้หาต้นส้ม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเงินทอง โดยให้เลือกต้นส้มที่กำลังออกผล มาตั้งเอาไว้สองกระถาง โดยตั้งเอาไว้ทั้งสองข้างของประตูหน้าบ้าน เป็นสัญลักษณ์ของเงินทองที่กำลังผลิดอกออกผล โดยเคล็ดลับนี้ให้ตั้งก่อนถึงวันขึ้นปีใหม่หรือตรุษจีนอย่างน้อย 7 วัน การปฏิบัติตามหลักการทั้ง 6 ข้อที่แนะนำมานี้ จะส่งผลให้บ้านของท่านมีความโชคดี รับพลังมงคลได้อย่างเต็มที่ในช่วงเทศกาลปีใหม่และตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงนี้